เอาละครับ วันนี้ครับมาเจอกันสำหรับวันที่ 12 เดือน 7 ปี 2025 ครับ และต้องบอกพี่ๆได้เลยครับ ว่าสำหรับในวันนี้ครับ เราหยิบยกมา 2 คู่อย่างเช่นเคย แต่ผลงานเมื่อคืนจะผ่านมาครับ ในโกดังซิกเนเจอร์แตกกันไปท่วมกันไปสำหรับวันนี้เดี๋ยวใครอยากไปเจอกันในโกดังในโรงแรม 45 นาทีมี 1 ตุง เราจัดให้ตลอดนะครับสามารถที่จะเปิดใจได้ครับ ปัดฝาหน้าช่องครับ หรือไม่ก็ไปที่ @zt95 หรือไม่ก็สแกน QR code ท้ายคลิปมาเจอกัน วันนี้ครับเราออกสตาร์ทกันที่เวลา 3 ทุ่มครับ ก็คือโบโดกิมต้องเจอกับในทางด้านของซานเดฟยอตและต้องบอกได้เลยว่าผลงานในการเจอกันมา 3 นัดล่าสุดย้อนกลับไปวันที่ 21 เดือน 10 ปี 2023 โบโดกิมเนี่ยเอาชนะในด้านของซานเดฟยอตไปได้ครับ 4 ประตูต่อ 3 แล้วก็มาวันที่ 30 เดือน 5 ปี 2024 นี่ครับ เสมอกันไป 1-1 ครับ แล้วก็มาวันที่ 13 เดือน 7 ปี 2024 เป็นในด้านของซานเดฟยอตที่เอาชนะโบโดกิมไป 2 ประตูต่อ 1 ครับ ผลงาน 5 นัดหลังสุดเนี่ยสำหรับทั้ง 2 ทีมเวลาเจอกันเนี่ยมักจะไปแตะที่ สูงเต็มเวลาถึง 4 เกม แล้วก็จบต่ำมา 1 เกมนะครับครึ่งแรกเนี่ยสอบผ่านหมดเลยสำหรับในการเจอกันมานะครับทีนี้ครับเรามาดูครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดสำหรับในทางด้านของโบโดกิม เก็บชัยมา 3 เกมครับ หลุดแพ้ไป 1 และเสมอไป 1 จาก 5 นัดหลังสุดมาเนี่ยโบโดกิมเจอใครก็ตาม มักจะไปจบที่สูงเต็มเวลาถึง 4 เกม แล้วก็จบต่ำไป 1 เกมครับนะฮะทีนี้มาดูซานเดฟยอตครับซานเดฟยอตครับต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยนะฮะเก็บชัยชนะมาถึง 3 เกม หลุดแพ้ไป 2 เกมจาก 5 เกม แล้วก็ต้องบอกว่า เรื่องของการไปสูงไปต่ำเนี่ยนะครับต้องบอกว่าจบต่ำมา 2 เกมนะครับแล้วก็สูง 3 เกม เอาจริงๆวันนี้ผมเชื่อว่าโมเมนตัม สำหรับในทางด้านของโบโดกิมเปิดมาค่อนข้างแรง ค่อนข้างแรง เพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยไปอยู่ที่สูงเต็มเวลา หรือถ้าจะมองตัวผมมองตัวที่โบโดกิมครับว่าจะสามารถครับนะฮะแหวกด่านนี้ได้นะประมาณนั้นเลย แล้วก็อีกหนึ่งคู่เราจะไปดูกันที่สลิโกโรเวอร์นี่ครับต้องพบเจอกับในด้านของเดอรี่ซิตี้นี่ครับคู่นี้ต้องบอกว่าด้วยอันดับเนี่ยนะฮะก็แตกต่างกันอยู่แล้วแล้วก็ต้องบอกว่าเดอรี่ซิตี้นะฮะในการเจอกันมากับสลิโกโรเวอร์นัดล่าสุดเขาชนะมา 3-0 ผลงานเนี่ยครับต้องบอกว่าในทางฝั่งของสลิโกโรเวอร์เนี่ยจาก 5 นัดเนี่ยเก็บชัยได้ 2 เกมเอง แสดงว่าไม่ค่อยดีนะฮะถ้าเทียบกับในทางด้านของเดอรี่ซิตี้นะครับก็ต้องบอกว่าเดอรี่ซิตี้เก็บชัยมาทั้งหมดเนี่ย4เกมติดนะครับแล้วก็หลุดเสมอไป 1 เกมจาก 5 เกม วัดใจครับเดอรี่ซิตี้ครับและใครที่ยังไม่ได้เข้ามาสัมผัสกันครับ ไปที่ @zt95 หรือสแกน QR code เข้ามาเจอกันตามนั้นครับ